ก็กลับสวัสดีนะครับ วันนี้จะมา unbox ตัว HJC Rapha สิบเอ็ด ตัวนี้จะเป็นลายโมเดลของอ่า Anti Venom นะครับผม ตัวกล่องด้านนอกนี้จะเป็นกล่องบางกล่องบางสีแดง ด้านรอบจะประมาณนี้ จะหุ้มกล่องสีดำไปข้างใน ก็ไม่มีอะไร ข้างบนก็มาเวล เราถอดกล่องก็จะเจอกล่องข้างในสีดำประมาณนี้ครับ นี่เป็นลายนี้เลย Anti Venom ไซส์ L กล่องให้ดู อ่าด้านข้างก็จะมีโลโก้ติดทั้งสองด้าน ด้านใต้อ่ะ ก็จะเป็นอ่า Made in Korea เปิดกล่องดูกันนะครับ พอเราเปิดกล่องปุ๊บอย่างแรกที่เจอ ก็จะเจอถาดแบบนี้ จะมีตัวโลโก้ของ HJC คู่มือ แล้วก็คู่มือ อันนี้ก็ไม่มีอะไร เป็นกล่องแข็งๆไปติดข้างบน ต่อไป ดึงหมวกออกมา ตัวนี้หมวกนะครับ ตัวหมวกก็มีถุงใส่หมวกเป็นแบบนี้ นี่โลโก้มาเวล เสร็จแล้ว แกะ ออกมา ก็จะมีเป็นซองหุ้มด้านในอีกชั้นหนึ่งบางๆ แกะออกมา ปึ๊บ ตัวนี้
Anti Venom ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหมวกกันนะ เดี๋ยวคือจะให้ดูของที่เขาให้มาในกล่องก่อน มีอะไรอีก
อ่ะนี่ชิวดำ เป็นสีสโมกนะครับ แถมมาให้หนึ่งอัน แล้วก็ใบรับประกัน อันนี้อะไรโฟมกันกระแทก ในกล่องก็จะมีแผ่นกันฝ้ามาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ เป็นตัว เอช เจ สองหก เห็นไหมครับ อ่านี่ ก็หมดละ เพื่อ ต่อไปมาดูตัวหมวกกันนะครับผม ขอหาที่รองก่อน อ่ะ เริ่มจากอ่า ช่องลมด้านบนจะเป็นแบบสวิตช์กลมๆแบบสไลด์นะครับ เพื่อเปิดปิดทั้งสองข้างเลย นะครับ สนุกมือกันเลยทีเดียว ส่วนของตรงหน้าผากก็จะมีช่องลมนะครับ ปรับได้ ปรับไงเลื่อนซ้าย เลื่อนขวาเพื่อเปิดปิด ช่องลมด้านหน้านะครับ สไลด์ขึ้นลง ด้านหลังก็ไม่มีอะไรเป็นสปอยเลอร์ ต่อไปดูชิลนะครับ ตัวกระจกหน้าปิดหมวกออกมานี้จะเป็นตัวชิลใสรองรับ pin lock แล้วก็มีตัวสำหรับล็อกชิลเพื่อให้มันแน่นขึ้นจะไม่ยกง่าย นี่ รุ่นนี้ด้านในจะไม่มีแว่นดำนะครับ มี mouth guard แล้วก็ที่แถมมาจะเป็นชิลดำเห็นไหมครับ ก็เป็น Pinlock Ready เหมือนกัน ไปเราจะมาดูใต้หมวก อันนี้ตัวอะไหล่หรือว่าตัวสำรองของตัวนี้ครับ มันจะเป็นอยู่ในส่วนของนวม มันเป็นตัวกระดุม กระดุมแดงๆนี้นะครับ เห็นไหม มันคือกระดุมที่เอาไว้ยึดกับตัวตุ่มตรงนี้ สำหรับหมวกรุ่นนี้จะมาพร้อมกับสายรัดคางที่เป็นแบบ DD-RING นะครับ นี่ สายรัดคางแบบ DD-RING เป็นนวมแบบถอดแบบฉุกเฉินได้ จับสลักแล้วก็ดึง แผ่นกันลม ตัวนวมถอดปลั๊กได้นะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ด้านนี้ดีกว่า สำหรับรุ่นนี้ อ่า มีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับ เห็นไหม จะมีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธอยู่ แล้วแค่เอาตัวที่ติดเนี่ยดึงออก แล้วก็ติดตั้งบลูทูธเข้าไป ต่อไปเราจะมาดูลวดลายของหมวกกันนะคร่าวๆนี่ดีกว่า อ่า ด้านข้างนะครับ ด้านหน้า นี่ก็เป็นมอกนะครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง เป็นสีด้านเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีด้าน สีด้านทั้งใบ ด้านหลังครับ เป็นสีด้านหมดเลย ตรงนี้ก็จะด้านนะครับผม เป็นสีด้าน ด้านหลังตัวนี้น้ำหนักที่โรงงานเคลมมาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กรัมครับ ตัวนี้ก็เป็นมอก ตรงนี้จะเป็นตะแกรง เหมือนเป็นโลหะ นะครับ emergency ตรงนี้ก็เป็นตะแกรงนะครับ ตรงนี้จะเป็นตะแกรง เพิ่มความโปร่ง ถือว่าเบาครับ จับแล้วเบามากตัวนี้ ด้านบนนะครับ ตรงนี้ดีกว่า อ่า จะได้เห็น ก็สำหรับตัว Rapha Anti Venom ก็มีประมาณเท่านี้ ขอบคุณขอรับ